สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive facebook.com/bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เนื่องจากว่าในเรื่องของการรีวิวตัว รถ Volvo XC40 Recharge Pure Electric นะครับ ที่ได้ทำไปก่อนหน้านี้ความยาวค่อนข้างยาวนะฮะ สิ่งที่ผมนั้นอาจจะหลุดออกไปในคลิปก็คือเรื่องของการทดลองสั่งงาน Google Assistant นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกว่าใน Google Assistant อย่างในรถคันนี้นะครับ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการหน้าจอเนี่ยเป็น Android แบบ 100% นะครับ ว่ามันสามารถที่จะสั่งงานอะไรได้บ้าง และมันทำได้จริงกี่ฟังก์ชัน ภาษาไทยรองรับหรือไม่เรามารับชมกันเลยดีกว่าครับ ต่อไปนี้นะครับ คือจอ Infotainment และจอคนขับเนี่ย มันสามารถบอกแผนที่ได้พร้อมกันนะครับ มันก็จะมีจุดเด่นก็คือว่า คนขับเนี่ยก็ขับไป
คือเราก็แค่แบบเหลือกตาลงมามองนิดนึงว่าอ๋อ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดต้องการข้อมูลชัดๆอีกก็ต้องเนี่ยกดที่จอใหญ่ดูดี
แต่ว่าเนื่องจากว่า Volvo เขา
In 300 meters, turn left.
ต้องการไม่ให้เราลด สายตาในการมองนะฮะ เขาก็เลยจะให้เราทำแบบนี้ครับ คือเราสามารถที่จะเปิด Spotify นี้นะครับ ก็คือกดเนี่ยแล้วก็เปิด Spotify ได้ มีการเชื่อมต่อกับตัวมือถือได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเช็คเรื่องของ range นะครับ ในเรื่องของการเดินทางว่าเราใช้อัตราสิ้นเปลืองแล้วก็ระยะทางนะครับเป็นอย่างไร การขับขี่สไตล์เป็นอย่างไรได้ด้วยนะฮะ
300 meters,
คนนี้
continue straight.
นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของการที่คุณคานความเร็วต่ำๆนะครับ มันจะมีโหมดรูปกล้องตัวนี้นะครับ นี่แล้วกดเนี่ยมันก็สามารถที่จะดูได้นะครับ แต่ตอนนี้มันจะสามารถดูได้แค่เฉพาะหน้าจอด้านหน้าเท่านั้น คือมันจะต้องความเร็วต่ำประมาณไม่เกิน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่าเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ย คุณสามารถที่จะดูกล้องแบบ 360 องศา โดยกล้อง 360 องศานั้น จะมีทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง รวมไปถึง ด้านหลังด้วยนะฮะ มันก็สามารถที่จะบอกได้ อย่างแม่นยำประมาณหนึ่งเลยนะฮะ โดยรถมันจะมีคำสั่งแบบ voice command แล้วก็ทางของ Google Assistant นะครับ ซึ่ง Google Assistant เราสามารถสั่งงานง่ายๆผ่านคำว่า OK Google นะครับ เช่น OK Google เทวาโจ๊ก อันนี้ก็คือทำให้มันเล่นตลกนะครับ
Prepare to sew up your sides. What does Thor call his underpants? Thunderwear.
เนี่ยครับคำสั่งในการเล่นโจ๊กก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นต่อมานะครับก็คือเราจะให้ ลองรับสายหรือว่าอ่าน message นะฮะก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เช่น OK Google call
Who do you want to call?
dtac call center
I found a couple of options. The first is DTAC Center at 55 Thin.
นี่อันนี้นะครับสมมุติว่าอันนี้คือเป็นการสั่งนะครับ แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นั่นเองทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ การโทรหรือว่าอ่าน message อะไรต่างๆได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการเล่นเพลงนะครับผมอนุญาตหรี่เสียงก่อนนะครับ OK Google Play Westlife on Spotify อันนี้ลองเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ
Okay, here's Westlife on Spotify.
สมมติว่าเป็น Westlife มันก็จะหาเพลง Westlife มา เช่น My Love เงี้ยเป็นต้นนะครับ OK Google Play Queen on Spotify บางทีมันจะเพี้ยนนะสามีบอกว่า
Sure,
Queen ก็กลาย เป็น
playing Queen on Spotify.
โอเค แล้วสมมุติว่าเราลองหานักร้องที่เป็นคนไทยเลยนะครับ OK Google Play Bird ธงชัย on Spotify เอ้ย ยังหาได้
Okay, playing Thongchai McIntyre on Spotify.
ถ้าเป็น นี่ยังหาได้อยู่นะครับ ต่อมานะครับเราจะลองแบบคนที่ไม่ได้อินเตอร์มากขนาดนั้นนะครับ OK Google Play นัทมีเรีย on Spotify เอาใหม่นะครับ OK Google Play นัทมีเรีย on Spotify เนี่ย
Alright, here's No Mediocre, Feat.
โอ้โห มันก็เล่นอย่างนี้เลยนะครับ คือมันจะไม่สามารถค้นหาได้ แล้วอย่างเช่นอีกอันนึงนะครับ ที่เราอยากสาธิตให้คุณดูก็คือเรื่องของการใช้ Google Assistant ในการนำทางนะครับ OK Google Navigate
Okay, where do you want to stop?
Volvo Car Thailand Central
Sure. Adding a stop at Volvo Car Thailand Central Distribution and Training Center in Bang Sao Thong.
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณได้ กำหนดว่าเอ้ยที่บ้านของคุณเป็นยังไงคุณก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ เช่น อันนี้นะครับ อีกการหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราจะสั่งงาน Navigate กลับบ้านผมนะครับ OK Google OK Google Navigate
Okay, where would you like to stop?
Home
For help with that, you'll need to change your settings for personal results. You can do that by tapping the notification center.
กรณีเมื่อกี้นี้นะครับก็คือมันไม่สามารถที่จะค้นหาได้นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเกิดจากเรื่องของ การตั้งค่าบางอย่างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องตั้งค่า อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวของVolvo เองนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานโดยการเอา Account ของเรานะครับ เข้ามา ต่อเชื่อมได้กับตัวของแผนที่นะครับ จนทำให้เราสามารถที่จะใช้นำทางแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็สามารถกด exit ก่อนเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีรูปโปรไฟล์ของผมเนี่ยมันสามารถที่จะเข้า Account ได้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความสะดวกอย่างหนึ่งสำหรับในเรื่องของการใช้ Google ในการนำทางได้เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่จะซื้อรถอย่าง Volvo XC40 Pure Electric ที่มีระบบนำทางและก็ระบบ Infotainment เป็น Android แบบนี้ครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการสั่งงาน Google Assistant นะครับ สามารถที่จะสั่งงานได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของภาษาไทยนั้นนะยังไม่รองรับแบบอย่างเป็นทางการนะครับ คาดว่าอนาคตเนี่ยจะเปิดให้ใช้งานแน่นอนครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Volvo XC40 Pure Electric ตัวนี้นะครับ ก็ ใช้งานภาษาอังกฤษกันไปก่อน และอนาคตรับรองว่าคุณได้ใช้ภาษาไทยอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น Gadget และเรื่องราวใดนั้นรอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/bigglive บอกครับ